โดยที่คุณไม่มีทางรู้ ใบหน้าของคุณสกแค่ไหน ฉันไม่รู้จนกระทั่งฉันใช้ whitening mask นี้ ก่อนหน้านี้ล้างหน้าจนขาว หากคุณมีผิวเหลืองคล้ำและรูขุมขนกว้าง ผิวห่านสิวหัวดำ จากนั้นคุณก็เห็นว่าวิดีโอนี้ได้รับการบันทึกไว้จริงๆ ผิวเรียบเนียนง่ายมาก ฉันเสียใจจริงๆที่ไม่ได้ซื้อให้เร็วกว่านี้ ฉันไม่รู้จริงๆ ตกใจ เกือบจะปิดกั้นท่อระบายน้ำของเรา ตอนได้มาตอนแรกนึกว่าเป็นครีมนวดธรรมดา เปิดและทาบนใบหน้า ไม่กี่นาทีก็เช็ดสะอาดอย่างน่าอัศจรรย์ พระเจ้าสิวหัวดำเก่าที่ขึ้นบนใบหน้ามากว่า สามสิบ ปี ออกให้หมดในคราวเดียว สิ่งนี้น่าทึ่งและมีประโยชน์มากเกินไป พวกเขาหายไปอย่างรวดเร็ว ผลักออกไปเพื่อดูดซับทาทุกครั้งที่ล้างหน้า สิวหัวดำออกมาได้โดยไม่ต้องบีบ หลังล้างหน้าจะรู้สึกผิวเรียบเนียนขึ้น โทนสีผิวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังใช้เจ็ดวัน ครอบครัวหญิงตั้งครรภ์คุณสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ลิงก์ด้านล่างวิดีโอ เป็นลิงก์อุปทานของผู้ผลิต จำไว้ว่าลิงก์นี้เท่านั้นที่เป็นของจริง เราสัญญาอย่างเคร่งขรึมในการประกันคุณภาพ สั่งซื้อวันนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับทุกคน